สวัสดีค่ะ โภชนเภสัชแคลโทนพลัส มีส่วนประกอบของสารที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง แร่ธาตุแคลเซียม เป็น food state form ที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายทันที และนำไปใช้อย่างเฉพาะเจาะจงเข้าสู่เซลล์มวลกระดูก และดูดซึมดีกว่าแคลเซียมปกติ แมกนีเซียม ช่วยในการดูดซึมของแคลเซียม แมกนีเซียมมีประโยชน์ในการลดปัญหาอาการปวดต่างๆ เช่น ปวดไมเกรน ปวดประจำเดือน และอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงานหนัก และการออกกำลังกายอย่างหนัก เพราะแมกนีเซียมมีส่วนช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อเรียบและกล้ามเนื้อลายของร่างกาย และเป็นแหล่งพลังงานในเซลล์ช่วยฟื้นฟูเซลล์ให้มีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามีพลังงาน แคลเซียมและแมกนีเซียมในอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง ซึ่งได้รับการยอมรับจากแพทย์ทั่วโลกในการลดโอกาสเกิดโรคความดัน โรคหัวใจขาดเลือด โรคหลอดเลือดหัวใจตีบตัน และช่วยเร่งการสร้างเซลล์กระดูกและข้อได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้น ฟู้ดแมทริกซ์แคลเซียม ยังช่วยปรับสมดุลภาวะกรดด่างในเลือด ทำให้เลือดมีระดับความเป็นด่างได้ดีอีกด้วย วิตามินดี สาม ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกาย และเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก ไอโซฟลาโวนแมทริกซ์เป็นสารที่ช่วยเร่งการสมานเนื้อเยื่อกระดูก ซึ่งมีรายงานการวิจัยทางการแพทย์ Medical Journal ตีพิมพ์และยืนยันว่าสามารถช่วยในการรักษาอาการวัยทอง ช่วยลดปัญหาผิวแห้ง ผิวหยาบกร้านในวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป และยังช่วยให้นอนหลับได้ลึกหลับได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ไฮยาบูสเตอร์คอมเพล็กซ์ นวัตกรรมใหม่ในการสร้างน้ำหล่อเลี้ยงไขข้อ ช่วยลดปัญหาเข่าฝืด เข่าติด เข่าเจ็บจากภาวะน้ำหล่อเลี้ยงไขข้อลดลงที่เกิดขึ้นตามวัย และยังช่วยให้ผิวสวยนุ่มลื่น มีน้ำมีนวลค่ะ ข้อควรระวังผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลโทนพลัส ไม่ใช่ยารักษาโรค ควรพิจารณาใช้ควบคู่กับการดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธีเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเราค่ะ ขนาดการรับประทาน วันละ หนึ่งถึงสอง เม็ด ก่อนอาหาร เน้นนะคะ ช่วงท้องว่างค่ะ สำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ สามารถติดต่อผู้ที่แนะนำคลิปนี้เพื่อสั่งซื้อผ่าน eBuy App แพลตฟอร์มสุขภาพอัจฉริยะของเราได้เลยนะคะ